สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Tom Thanarat บ้านมีคอมอีกครั้งนะครับเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็คงได้เห็นข่าวที่ประเทศไทยเตรียมเสนอชื่อของโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในตำแหน่งคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB นะครับและอีกสหพันธ์หนึ่งนะครับก็คือสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี เหตุผลที่ทำไมต้องเป็นโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรนะครับวันนี้ผมมีสี่เหตุผลที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับฟังกันนะครับ เหตุผลที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของศักยภาพนะครับโค้ชอ๊อตเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถนะครับเห็นได้จากการที่สร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยขึ้นมาอยู่ในระดับโลกนะครับและก็ประสบความสำเร็จต่างๆมากมายเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชียได้ถึงสองสมัยครับ เหตุผลที่สองนะครับโค้ชอ๊อตเป็นคนที่มีชื่อเสียงวงการวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับต้องรู้จักชื่อของโค้ชอ๊อตเพราะตลอด สิบแปด ปีที่คุมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกทีมของโลกต่างชื่นชมกลยุทธ์การทำทีมนะครับที่สามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของโลกแล้วก็จิตวิทยาของโค้ชอ๊อตนั้นทำให้นักกีฬาทำผลงานได้ดีเสมอนะครับในเวลาที่ลงสนาม เหตุผลที่สามนะครับโค้ชอ๊อตเป็นบุคคลที่คนไทยให้การยอมรับ ซึ่งการที่จะมีใครสักคนเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศไปทำหน้าที่ในระดับโลกนะครับคนคนนั้นต้องเป็นที่ยอมรับของคนในชาตินั้นก่อนซึ่งไม่มีใครนะครับในวงการวอลเลย์บอลไทยไม่ให้การยอมรับในตัวโค้ชอ๊อตแน่นอนนะครับ เหตุผลที่สี่นะครับช่วงเวลานั้นก็จะลงตัวกับโค้ชอ๊อตนะครับที่ผ่านมาโค้ชอ๊อตต้องการให้เวลากับครอบครัว การเลี้ยงลูกเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับแต่หากได้ทำหน้าที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกชายของโค้ชอ๊อตนั้นก็กำลังที่จะโตแล้วนะครับ อีกทั้งการประชุมใหญ่ของสหพันธ์หลักๆก็จะมีประชุมที่สองครั้งครั้งละ สองถึงสาม วันนะครับส่วนการประชุมยิบย่อยนั้นก็สามารถทำได้ผ่านทางออนไลน์ ซึ่งการที่มีคนไทยอยู่ในตำแหน่งต่างๆทั้ง FIVB ก็ดีหรือ เอ วี ซี ก็ดีนะครับถือว่าเป็นความได้เปรียบในทุกๆด้านเช่นการจัดการแข่งขันตัวอย่างก็คือ FIVB เปลี่ยนแปลงการจัดการแข่งขันเป็นระบบ Entertainment เมื่อประเทศไทยรู้ก่อนก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวและสามารถทำออกมาได้ดีนะครับก็จะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เรื่องของความได้เปรียบในการกำหนดโปรแกรมการแข่งขันนะครับเช่นใน Nation League ประเทศไทยอาจจะขอเป็นเจ้าภาพสัปดาห์ที่สี่หรือห้าซึ่งการที่เป็นเจ้าภาพในช่วงสัปดาห์ท้ายๆก็อาจจะทำให้เรารู้ว่าทีมไหนเข้ารอบไปแล้วนะครับทีมใหญ่ก็อาจจะพักตัวผู้เล่นเมื่อทีมไทยเจอกับทีมใหญ่ก็จะช่วยได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับและอาจจะช่วยให้เราเบาแรงเรื่องของการโฆษณาเพราะแข่งสัปดาห์ที่สี่หรือห้าสัปดาห์หนึ่ง สอง สามก็จะช่วยโปรโมทการแข่งขันไว้หมดแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยได้เปรียบนะครับก็คือการพัฒนาวงการกีฬาทั้งตัวนักกีฬาเองหรือว่าบุคลากรต่างๆนะครับทั้งผู้ตัดสินหรือผู้ฝึกสอน การที่บอร์ดบริหารจะขอบุคลากรที่มีความชำนาญในเรื่องนั้นมาช่วยพัฒนาประเทศไทยก็คงจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ เอาเป็นว่าการที่มีคนไทยอยู่ในตำแหน่งต่างๆในแต่ละสหพันธ์มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับเมื่อเรารู้ก่อนจะทำอะไรก็ง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ กับการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียและการเลือกตั้งของ FIVB ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แฟนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับ